ตอนนี้เป็นเวลาตี 3:50 นะคะ เพิ่งลงมาจากท่าความนะคะมื้อนี้ ลงมาเร็วญ้อนว่าเริ่ม 3 ทุ่มแล้วก็สคริปต์ปกตินะคะ แล้วก็บ่มีเหตุการณ์อิหยังเกิดขึ้น บ่มีคนตีกันบ่มีอิหยังเลยนะคะ มื้อนี้เต้ยลาสิเฮ็ดมา ก็เลยว่าจะมาลองไลฟ์สัก 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นาทีเบิ่งนะคะ ว่าสิมีคนเข้ามาเบิ่งบ่เพราะว่าเคยไลฟ์สดแต่ตอน 1 ทุ่ม 2 ทุ่มแล้วก็เที่ยงคืนตี 1บ่ทันเคยลองไลฟ์ตอนตี 3:50จักเทื่อนะคะ อยากรู้เหมือนกันว่าจะมีไผเข้ามาเบิ่งบ่นะคะ ตอนนี้คือหน้าอีหลาอยู่แล้ว บักวานนะคะ เมื่อวานตอนแลงๆน่ะ นอนบ่ได้เลยนะคะบ่ได้นอนเบิดมื้อเลยนะคะ ดีที่ยังได้นอนมานำทางนะคะ ดีที่ยังได้นอนมานำทาง อุ๊ยหนวดออกอะ นะคะก็คือเบิดมื้อบ่ได้นอนเลยอีหลาเป็นคนที่นอนยากแรงอากาศร้อนนี่สิเป็นคนที่นอนยากแรงจนผื่นขึ้นนะคะร้อนแรงจนผื่นขึ้น เป็นภูมิแพ้อยู่แล้วมันเลยแพ้อากาศแพ้นู่นแพ้นี่ อากาศร้อนก็แพ้นะคะบ่เป็นไรผื่นขึ้นเต็มขาเลยนะคะผื่นขึ้นเต็มขาขึ้นแขนพร้อม เสียงดังนอนได้อยู่แต่ว่าถ้าร้อนนี่คือนอนบ่ได้เลย คันให้เลือกระหว่างเสียงดังกับร้อนนี่อีหล่าขอเลือก เสียงดังดีกว่า จั่งสิไปนอนอยู่วัดดีกว่านะคะ ที่จริงว่าสิไปนอนอยู่วัดแล้วล่ะ บ่อยากไปญ้อนว่ามันแบกของจากศาลาไปวัดไกลนะคะ แล้วก็แดดมันร้อนแล้วมันปวดหัว สวัสดีคุณแม่ประจักษ์นะคะ สวัสดีวันวาเลนไทน์นะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งหนึ่งท่านนะคะเอาปรีชายศบรรดาศักดิ์วันนี้แต่งหน้าสวยมาก ขอบคุณค่ะ แต่ว่าได้ทิป20 บาท ขอบพระคุณมากๆ สวัสดีคุณแม่นงแพนสุขเสริมนะคะ ทิปน้อยไม่ว่าดีกว่าไม่ได้ อย่างน้อยก็ได้ซื้อน้ำกิน คิ้วอันนี้อีหลาปัดหางมันขึ้นนะคะ ปัดหาง เออบอกต่อกันนะคะร้อนแรงนะคะร้อนจนแบบหน้าผากลอกนะคะนี่ หน้าผากอีหลาลอกหมดเลยนะคะลอก จนตบรองพื้นใหม่นะคะตบรองพื้นก็ตบแบบบางๆนะคะตบหนาบ่ได้ ตอนขึ้นโชว์คายอ้อนี่ก็คือร้อนแรงนะคะเหงื่อแตกบักคักขนาดบ่ทันได้เต้น ถวายอาลัย อั่น ยืนไว้อาลัยนะคะ ยืนไว้อาลัยก็เหงื่อแตกร้อนบักคักนะคะ พอแต่เพลงสีแดงเพลงบังเอิญมาได้ร้อนแบบ ร้อนแบบหายใจบ่ออกนะคะร้อนแบบหายใจบ่ออกหายใจบ่อิ่มจั่งซี้มันอากาศมันร้อน แล้ว มันก็หนานำแล้วมันเราก็เต้น มันก็เลยแบบเมื่อยนะคะอีหล่าก็เลยลดแรงลงมาอีกเพราะว่า ต้องเอาเจ้าของนำเพราะว่าย้านเป็นลมนะคะย้านเป็นลม ดีใจด้วยนะคะผู้ติดตาม10,000ขอบพระคุณนะคะคุณพี่ปรีชาเยบรรณศักดิ์นะคะขอบพระคุณนะคะที่เป็น อีกหนึ่ง คนนะคะที่ติดตามอีหล่านะคะขอบพระคุณนะคะ สวัสดีสี่คนดูนะคะตอนนี้ก็คืออยากนอนแฮงนะคะ น่าจะเต้ยลาตอนประมาณตี 4:20 3 4ประมาณนี้นะคะเพราะว่า เต้ยลาเสร็จตี 5ก็ต้องลุกแต่งตัว ตี 4:23 24ประมาณนี้นะคะ อีหล่าก็จะได้กินเข้าไปตอนนี้ก็คือนอนอยู่อู่ นอนอยู่เทิงอู่นะคะนอนอยู่ใต้ร่อง วันนี้ทาปากแบบสวยฉ่ำ ก็คืออีหล่าต้องได้ซักถุงน่องทุกมื้อเลยนะคะตอนนี้ เพราะว่ามันเป็นผื่นมันต้องรักษาความสะอาดด้วย ถุงน่อง มันคือหยังมันมีสิ่ง มันมีเชื้อโรคนะคะที่เต้นคืนหนึ่งที่จริงเขาเจ้าบ่ให้ซักทุกมื้อนะคะเพราะว่าผ้าเนื้อผ้ามันจะบาง อีหล่าก็สองมื้อซักแต่ว่าตอนนี้มันเป็นผื่นนะคะก็เลยต้อง ซักทุกวันดีนะมีถุงน่องสองตัวนะคะถุงน่องสองตัว บอดี้ก็ต้องซักคือกันนะคะบอดี้ มีตัวของวงนะคะที่ซื้อตัวของวงตัวหนึ่งแล้วก็ตัวที่ซื้อ สำรองตัวหนึ่งนะคะบ่ทันได้แกะบ่ทันได้ใช้เลยจักเทื่อนะคะเพราะว่ามันแพงก็เลยบ่ใช้ ก็เลยใช้แต่ตัวของวงซื่อๆนะคะ ก็คือถ้าให้ตัวนี้มันห่างแล้วมันพังแบบคักๆสักวันจะแกะตัวนั้นนะคะจะแกะตัวสำรอง มาใส่นะคะ ที่จริงคนขี้ถี่นะคะเป็นคนที่ขี้ถี่แรง ยกเว้นขี้ถี่เรื่องแนวกินนะคะแนวกินก็คืออ๋อ ขี้ถี่บ่ได้ นะคะตอนนี้อยู่ที่กบินทร์บุรีนะคะอยู่ที่ปราจีนบุรีนะคะแล้วก็สิเดินทางไปต่อที่ ลำปลายมาศนะคะบุรีรัมย์นะคะ261กิโลนะคะ ตอนนี้คืออยากนอนหมา Happy Valentine นะคะ วันแห่งความรัก อีหล่าบ่ได้ซื้อหยังให้เจ้าของอยู่ วันวาเลนไทน์ก็ได้ มันไม่ได้ไปห้างอะอยาก ไปย่างห้างนะคะอยากไปเลาะ ไปเอาฟีลซื่อนะไปเลาะซื่อบ่ได้ซื้อหยังดอกแบบขี้ถี่น้อย ทางมันมาอยากไปกินตีหน่อย ทุกคนอีหลาจมอยากกินตีหน่อยมา2 เดือนแล้วนะคะบ่ทันได้ไปกินเลย บ่ทันได้ไปกินเลย วันนี้แบบคิดถึงมาก สวัสดีจ้าน้องหยกสวัสดีคุณพี่ฮามีนะคะเซียรีคุณพี่ฮามีเซียรีนะคะ ฝากกดติดตามให้อีหลาหยกปภาดาและคุณ OFFlClAL นะคะเด้อค่ะสวัสดี10คนดู ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวัง โซเด้อน้องขอเป็นแรงใจให้ตอนแจ้งอีกทีมื้อนี้ประมาณตี 5ค่ะ เขาบอกว่าตี 5นะคะอีหลาก็บ่รู้คือกัน อีหลาก็จะนอน มาไลฟ์เพราะว่าคิดถึงบ่เพราะมันเป็น FC บ่ได้ไลฟ์ตอนแต่งหน้าบ่ได้ไลฟ์ตอนตั้งหมอนเลยนะคะ เพราะว่าเน็ตบ่ดี เน็ตเล่นบ่ได้เลยนะคะ คนหลายแรง อันนี้ถ้าสมมุติผู้ใดที่บ่ได้เข้ามาเบิ่งในไลฟ์สดอีหลานะคะก็สามารถเบิ่งย้อนหลังได้นะคะฝาก เอ็นดูอีหลานำเด้อจ้า หยกปภาดาเองจ้ะสิวก็ขึ้นไหมค่ะ บ่ได้เข้าคลินิกเลยอะ บ่มีเวลาดูแลเจ้าของเลย หนวดก็ออกอะ อุ๊ยหนวดออกตลก ติดตามแล้วยังเหลือติดตังค์อ๋อติดตังค์ไม่ได้ค่ะพี่เพราะว่าไม่มีให้ยืมนะคะ มีแต่หนูจะ ติดพี่นั่นแหละ ติดตังค์นะ จะจาม โอเคค่ะเดี๋ยวอีหลาจะขอตัวนอนก่อนนะคะตี 4แล้วจะนอนแล้วโอเคขอบพระคุณนะคะที่เข้ามาเว้านัวหัวม่วนนำกันถึงแม้จะเป็นเวลาแค่แบบเล็กๆเล็กจิกเล็กจิก มีความสุขมากๆเด้อค่ะในวันวาเลนไทน์นะคะ นอนๆๆโอเคพี่เราไลไปนอนแล้วล่าสุด ไม่ได้นอนแล้วแบบมันงอแงมันแอวแล้วมันเจ็บ มันเป็นจั่งใดบ่รู้นะคะมันแบบ เมื่อยทำอะไรก็บ่ม่วนบ่แซ่บบ่นัวนะคะเฮ็ดหยังก็บ่ม่วน คันนอนบ่อิ่มนะคะ อากาศก็ร้อนแรงนะคะเฮ็ดหยังก็บ่ม่วนคิดถึงหน้าหนาวแล้วอะ คิดถึงหน้าหนาวแล้ว เป็นเทื่อที่จ่มฮอดคิดฮอดหน้าหนาว เพราะว่ายามเฮ็ดงานแล้วเหงื่อมันบ่ออกแล้วมันก็บ่ร้อน โอเคค่ะบ๊ายบายไปแล้ว Have a nice day นะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีนะคะ อย่าลืมซื้อดอกกุหลาบให้ตัวเองนะคะ อย่าลืมซื้อของให้ตัวเองด้วย อย่าลืมซื้อของให้อีลาด้วย เอาบอแมน บอเลนบ๊ายบาย นอนต่างที่หลับยากอีกเมียนเป็นคนนอนยากแค่นะคะแบบอ๋อนอนยากมาก ฝากไปแทนจะนอนแล้วค่ะไล่มาจะ10 นาทีแล้ว ตอนนี้มันเป็นเวลานอนนะคะ บ๊ายบายเดี๋ยวมาเจอกันตอนแรกนะคะ เดี๋ยวจะไลฟ์สดแต่งหน้า เอาสัญญาณดีค่ะว่าฟาวนะคะ ต้องเปย์เจ้าของอีกแม่ต้องเปย์เจ้าของนำนะคะ ต้องเปย์ตัวเองด้วย บ๊ายบาย แล้วตอนเย็นมาให้เปย์นะคะ เป้าเล่นนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายนอนแล้ว